สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมพาทุกท่านมาที่งานเกษตรอีสานใต้นะครับ ซึ่งพามาที่ ซุ้มนิทรรศการของกรมปศุสัตว์นะครับ กับความสำเร็จนะครับในส่วนของเครือข่าย โคเนื้อนิลอุบลนะครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมชมงานในงานเกษตรอีสานใต้จำนวนมากทีเดียวนะครับ ที่สำคัญวันนี้เราจะไปดูเรื่องของความสำเร็จของการ เลี้ยงโคนิลอุบลนะครับรวมไปถึงเรื่องของ การตลาดนะครับ แล้วก็ผู้สนใจนะครับ วันนี้โอกาสดีทีเดียวนะครับ ผมมาพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง และตอนนี้ผมอยู่กับทั้งห้าท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
นี่คือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในความสำเร็จในครั้งนี้นะครับคงให้ท่านคณบดีได้พูดถึงหน่อยครับ ในภาพรวมของงานเกษตรอีสานใต้แล้วก็มาถึงงานในส่วนของซุ้มปศุสัตว์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ผลตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็จากกิจกรรมที่ได้จัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการมีชีวิตนะครับ การแสดงนะครับ แล้วก็การออกร้านของหน่วยงานต่างๆนะครับ เพื่อที่จะสอดคล้องกับทีมงานของเราก็คือเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรแม่นยำสู่เกษตรมูลค่าสูงนะครับ ผมทุกหน่วยงานก็ พยายามเต็มที่แล้วครับ ที่จะให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่มาเที่ยวในงานในครั้งนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าวันนี้ที่เรามานั่งคุยกันเนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีนะครับ ที่ทางกลุ่มเครือข่ายโคเนื้อนิลอุบลนะครับ ได้เปิดตัวนะครับ เนื้อพรีเมียม ผมคิดว่าเดี๋ยวรายละเอียดเราก็คงจะคุยกันนะครับ ไปตามลำดับนะครับผม
ความสำเร็จครั้งนี้นะครับ ผมขออนุญาตมาที่ซุ้มของปศุสัตว์นะครับ ท่านปศุสัตว์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านสุพจน์ครับ ท่านมีอะไรมาโชว์บ้าง นอกเหนือจาก โคเนื้อนิลอุบลครับท่าน
ครับปกติแล้วเนี่ยเรื่องของงานเกษตรอีสานใต้เรามีการ
ครับ
เขาเรียกว่ามีการร่วมมือแล้วก็มีการมาจัดงานทุกปีทุกปีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของปีนี้เนี่ยเราก็จะมีนิทรรศการมีชีวิตนะครับมีแพะมีนิทรรศการความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับตรงนี้ก็คือเรื่องของโคนิลอุบลเนี่ย
ครับผม อ่า
เป็นตัวหนึ่งที่เราจะพยายามที่จะเปิดตัว
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นโครงการที่จะส่งเสริมอาชีพของเกษตรกรนะครับ
อืม
นะครับมีการพัฒนาเป็นกลุ่มเกษตรกรมีการเลี้ยงเป็นกลุ่มนะครับมีการส่งเสริมต่อยอดเพื่อที่จะให้กลุ่มตรงนี้นะครับมีมาตรฐานมากขึ้นนะครับพยายามอัปเกรดตัวเองขึ้นมานะครับซึ่งกลุ่มของโคนิลอุบลเนี่ยเราก็ได้มีการรวมกลุ่มมีการส่งเสริมด้านความรู้มีการส่งเสริมให้มีการพัฒนาเรื่องของฟาร์มนะครับเรื่องของการแปรรูปนะครับเรื่องของโรงฆ่าที่เป็นอนามัยที่เกี่ยวข้องกับ food safety นะครับปศุสัตว์เรายินดีที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับก็ปีนี้ผมคิดว่าเป็นปีที่เปิดตัวได้ได้ดีนะฮะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เป็นชิ้นนะครับแล้วก็มีการทำสุกปรุงสุกขายในในงานนะครับแล้วก็ทุกคนที่มาชิมก็ออกปากชมนะครับว่าอร่อยนะครับใครที่ยังไม่เคยมานะครับหรือใครยังไม่ได้มาที่เที่ยวงานเกษตรอีสานใต้เพราะยินดีนะครับแวะที่ซุ้มปศุสัตว์แล้วมาลองชิมเนื้อนะครับโคนิลอุบลนะครับจะสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับ
อืม
ในส่วนของโคนิลอุบลนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับก็ พี่น้องชาวเมืองอุบลเนี่ยนะครับไม่มีการเลี้ยงวัวเยอะก็จริงนะครับแต่ยังไม่มีวัวเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของอุบลนะครับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเองนะครับก็เลยร่วมกับภาคีเครือข่ายหลายๆส่วนนะครับแล้วก็หากลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีหัวใจไปในทางเดียวกันเพื่อที่จะสร้างอัตลักษณ์ของโคนิลอุบลนะครับในส่วนของวัวนิลอุบลเนี่ยนะครับเราใช้สายพันธุ์นะครับที่นะครับเอามาขุนแล้วนะครับมีไขมันแทรกนะครับก็จะเป็น สินค้าเป็นเนื้ออีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวก ทำเนื้อสเต็กปิ้งย่างชาบูประมาณนั้นนะครับซึ่งจะต่างกับเนื้อเขียงอีกตลาดหนึ่งนะครับซึ่งเป็นตลาดที่นะครับไม่ได้กว้างมากแต่มูลค่าสูงนะครับการซื้อขายก็ซื้อขายตามเกรดเนื้อนะครับพี่น้องเกษตรกรที่มาเลี้ยงแบบนี้นะครับก็ได้ราคาตามมาตรฐานก็คือตามชั่งน้ำหนักนะครับไม่ใช่ราคาที่อยากได้เท่าไหร่ก็พูดกันเอานะครับเป็นตามน้ำหนักเป็นเนื้อล้วนๆนะครับเราก็ได้พัฒนามาตั้งแต่ผู้เลี้ยงต้นน้ำใครมีแม่พันธุ์นะครับก็มาผสมน้ำเชื้อแองกัสหรือวากิวได้นะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลสนับสนุนน้ำเชื้อฟรีครับ นะครับกรมปศุสัตว์เราขอจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเราขอน้ำเชื้อจากกรมปศุสัตว์มา
ฮะ
หนึ่งหมื่น โดส
ครับ
เพื่อจะมาบริการผสมเทียมให้กับพี่น้องชาวอุบลที่จะผลิตโคนิลอุบลครับ
ก็คือผู้สนใจนี้เกษตรกรที่สนใจนี้ต้องติดต่อมาทาง
ใช่ครับติดต่อที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอได้ทุกอำเภอนะครับนะครับเรามีน้ำเชื้อบริการ
ปศุสัตว์เลย โอ้ครับ
นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของอ่ากลางน้ำนะครับที่พี่น้องเกษตรกรอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เอามาขุนนะครับก็จะเอาลูกวัวพวกนั้นนะครับมาขุนนะครับเราขุนนะครับโดยหลักๆเราใช้ สูตรอาหารที่ไม่เหมือนใครเท่าไหร่นะครับ
อืม
เราใช้อาหารข้นผสมกับกากมันนะครับกากมันหมักด้วย ยีสต์แป้งสาโท
ครับ
นะครับยีสต์แป้งสาโทนะครับก็จะให้กลิ่นเนื้อนะครับมีลักษณะเนื้อมีกลิ่นหอมนะครับพอไปแปรรูปแล้วนะครับก็จะมีกลิ่นเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองนะครับซึ่งถ้าพี่น้องท่านใดนะครับ ที่นะครับอยากลองอยากลิ้มลองเนาะนะครับก็มาที่บูธปศุสัตว์นะครับก็ อยู่แค่ถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ <laughs> นะครับท่านมาลองชิมดูนะครับว่าระหว่างนะครับเนื้อที่ท่านเคยลิ้มลองมากับเนื้อนิลอุบลเนี่ยโดยผลิตโดยคนอุบลแท้ๆเนี่ยนะครับเรามีเนื้อเป็นอัตลักษณ์ของเราแล้วเนี่ยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับในส่วนของการแปรรูปนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าในมาตรฐานด้านการแปรรูปเพราะว่าเราไม่ได้ไปเอาวัวเนี่ยไปเชือดหลังบ้านหรือว่าโรงเชือดที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับนะครับวัวพวกนี้นะครับเราส่งไปเชือดที่
อืม
อำเภอ นาแกนะครับจังหวัดนครพนมที่มีโรงเชือดที่ได้ จี เอ็ม พี แล้วเราค่อยเอาเนื้อกลับมาตัดแต่งนะครับก็ฝากท่านนะครับผู้นะครับสนใจในด้านเรื่องเนื้อนะครับลองมาดูนะครับว่าจังหวัดอุบลเราเนี่ยครับมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อของคนอุบลนะครับแท้ๆนะครับตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนะครับก็นะครับฝากทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
ก็คอยติดตามนะครับ
ในเรื่องโคนิลอุบลนี้นะครับเราทำมาปีนี้เป็นปีที่สี่ นะครับปีที่แล้วเราส่งโคเข้าเชือดหนึ่งร้อยหกสิบแปดตัว เกรดวัวที่เราเฉลี่ยก็คืออยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สาม คือเกรดวัวมันจะมีหกเกรดนะครับคือ สองจุดห้า ถึง สาม เนี่ยเป็นเกรดวัวที่ผู้บริโภคในประเทศนี่มีกำลังซื้อค่อนข้างจะเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยหันมาดูว่าไอ้สมาชิกที่เราเลี้ยงอยู่เรามีสมาชิกอยู่สามร้อยสองคน
ครับ
คนที่ขุนจริงๆแล้วมีอยู่หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยครอบครัว อีกสองร้อยนั่นก็คือคนที่เลี้ยงแม่พันธุ์ให้เรา ก็เอาน้ำเชื้อจากที่ท่านปศุสัตว์จังหวัดเล่าเมื่อกี้นี่แหละเอามา
อืม
เอามาผสม ลูกที่เกิดมาปีที่แล้วแค่ร้อยกว่าตัว วัวเรายังไม่พอเราต้องไป ไปหาวัวจากต่างจังหวัดที่มีสเปคใกล้เคียงกัน
ครับ
ซึ่งนิลอุบลเราตอนนี้เราผสมไว้อีกปีหน้านี่เราน่าจะพอเพียงพอในการในการขุนของเราเอง นะครับแต่เนื้อวัวที่จำหน่ายตอนนี้เป็นวัวของเราเอง
ครับ
นะครับวัวของเราเองทีนี้ข้อแตกต่างจุดเด่นของนิลอุบลก็คือว่าหนึ่งล่ะเราเราพัฒนาคัดเลือกผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงทุกคนก่อนจะเลี้ยงเราจะต้องมาผ่านการอบรมให้ความรู้โดยเราประสานกับผู้เชี่ยวชาญทางปศุสัตว์จังหวัด และก็ทางอาจารย์คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ช่วยช่วยให้ความรู้เติมให้เราเป็นระยะระยะนะครับเสร็จจากนั้นเราก็ไปเลี้ยงเราก็ติดตามคอกทุกคอกจะต้องได้มาตรฐานในการเลี้ยงอันนี้คือสิ่งที่เราคัด เสร็จแล้วเรื่องอาหารเรื่องอาหารที่เราให้เลี้ยงเนี่ยก็เหมือนกับท่านหัวหน้าสุรศักดิ์พูดนะครับว่าอาหารจะต้องผ่านกระบวนการทีนี้อาหารของเราเนี่ยไปสักระยะหนึ่งนี่เราก็จะเอามาเทสที่คณะเกษตรม.อุบล
อืม
ดูแลให้เป็นระยะว่ามีเชื้อแบคทีเรียไหมมีอย่างอื่นเจือปนไหมเพราะที่ผ่านมานี่ที่ผมให้เอามาเทสแล้วปรากฏว่าของเรานี่สะอาดและก็ปลอดภัย เพราะฉะนั้นอาหารของเรานี่ตั้งแต่เลี้ยงวัวมานี่เราจะเน้นเรื่องคุณภาพของอาหาร อันนี้สำหรับที่เราหมักเองส่วนที่อาหารที่เราสั่งซื้อมาผสมนั่นก็จะสั่งซื้อจากบริษัทที่น่าเชื่อถือนะครับเอามาใช้ผสมเพราะฉะนั้นเราก็ คัดกรองตั้งแต่กระบวนการเลี้ยง จนมาถึงการแปรรูปที่โรงแปรรูปก็ต้องได้มาตรฐานเสร็จแล้ว การเก็บรักษาอะไรต่างๆเราก็ดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยอยู่แล้วนะอันนี้คือจุดเด่นทีนี้เนื้อวัวที่เราออกมานี่ แม้ว่าเราจะเพิ่งเริ่มต้นมา สองถึงสาม ปีนี่นะครับ ทีนี้คนที่เขาเป็นนักชิมจริงๆแล้วเขามาเปรียบเทียบกับกับเนื้อวัวที่ต่างจังหวัดที่อื่นๆเขาบอกว่าของเราไม่แพ้เมื่อกี้นี้เราก็ได้คนชิมมาจาก สวิตเซอร์แลนด์เขาว่าเนื้อเรานี่ไม่ต่างของเขาเลยนะครับเขาว่าอร่อยนะนุ่มแล้วก็หอมเขาว่าอย่างนั้นนะเราก็ให้เขาชิม
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นการันตีสำหรับคนที่เขามีมาตรฐานในการชิมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่าเราอยากจะพัฒนาตรงนี้ให้เป็นจุดเด่นของอุบลให้ได้ ส่วนว่าจะจุดเด่นตรงไหน เราอาจจะเป็นทำเนื้อแดดเดียวหรืออะไรเราเราจะพยายามไปถึงให้ได้นะครับแปรรูปแล้วก็ส่งขายให้เป็นให้เป็นสากลให้ได้
ครับ
อันนี้คือเป้าหมายของเรา
ครับ
และก็เป้าหมายอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการยกระดับ เศรษฐกิจฐานรากจริงๆนั้นให้สามารถยืนอยู่บนขาของตัวเองได้ คือเกษตรกรรายย่อย
ครับ
นะครับ
ปัจจุบันนี้เรายังไม่มีหน้าร้านเปิดขายนะครับ เพราะว่า เราเพิ่งเปิดตัว แต่ถ้าพูดถึงร้านถ้าอยากไปลองทานไปลองชิมมันมีร้านอาหารนะครับ ชื่อร้านที่อุบลน้องอาจารย์ใช่ไหมครับ ที่มันอยู่จะอยู่ตรง เลยแยกสัมประสิทธิ์อยู่ฝั่งขวามือข้ามไปหน่อยนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าไปชิมเนื้อนิลอุบลมีจำหน่ายที่นั่นปัจจุบัน แต่ในอนาคตเนี่ยเรากำลังดูว่า หลังจากเปิดตัวเสร็จได้รับการตอบตอบรับที่ที่ดีค่อนข้างดีมากนะครับ เราก็จะเปิดหน้าร้าน
อืม
สักที่หนึ่งกำลังดูอยู่ว่าน่าจะแถวตลาดดอนกลางทางเข้า ผมก็ไปคุยกับกับพื้นที่ไว้แล้วเขาก็ยินดี พอบอกว่า มาจากนิลอุบลทางหน่วยงาน ปศุสัตว์หน่วยงานต่างๆให้การสนับสนุนรับรอง เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่น ในในเรื่อง ความปลอดภัยสุขลักษณะความปลอดภัยของอาหาร Food Safety Standard อะไรพวกนี้เรามั่นใจว่า จะ ทางผู้บริโภคก็จะมั่นใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็ยินดีนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือปกติแล้วเนี่ยเราต้อง เอ่อเนื่องจากกระบวนการผลิตเนื้อ พรีเมียมเนี่ยก็จะไม่เหมือนผลิตเนื้อกระโดนบ้านเรานะครับ เชือดแล้วขายเลย แต่ของเราเนี่ยมันจะต้องไปผ่านการ บ่มนะครับอยู่ เจ็ด แปด เก้า วันก่อนจะนำมา แปรรูปก่อนจะมาตัดแต่งชิ้นส่วนเพื่อนำออกสู่ตลาด เพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นเนี่ยเราคงรับเป็น pre-order นะครับ
อืม
แล้วก็จัดส่งให้ท่าน
ครับ
หลังจากนั้นนะครับ ก็เบอร์ที่ใช้ก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม อันนี้คือแนวทาง คราวนี้ระยะยาว อันนี้ระยะระยะระยะสั้นนะครับ หลังจากจบงานระยะกลางระยะยาวเนี่ยเราจะคิดถึงอีกแบบหนึ่งว่า ถ้ามาอุบล คิดถึงหมูยอเป็นของฝาก เรากำลังคิดไปไกลถึงว่านะครับอาจารย์
อืม
<laughs> ถ้ามาอุบล ของฝาก นึกผลิตภัณฑ์จาก เนื้อนิลอุบลเป็นของฝากเนี่ยอันนั้นคือความหวังแต่มันอาจจะไกลแต่เราจะพยายามที่จะเดินทางเดินทางไปนะครับไม่ง่ายอาจจะขรุขระอาจจะวกวนอาจจะไม่สะดวกแต่เราก็ก็พยายามจะเดินไปให้ถึงนะครับก็จะประมาณนี้
สืบเนื่องต่อเนื่องว่าเอ๊ะสินค้าพวกนี้จะมีต่อเนื่องไหมปีนี้มีคนแจ้งความจำนงลงทะเบียน ขอเบิกเบอร์หูไปนี่จำนวนห้าร้อยตัว
อืม โอ้โห
ตอนนี้เรามีวัวที่ขุนอยู่จริงๆแล้วนะฮะสี่ ร้อยสามสิบแปด ตัว
ครับ
แต่เรามีโควต้าให้อยู่ห้าร้อยตัว
ครับ
คือเราก็กาดแต่ละเดือนเราต้องออกกี่ตัวกี่ตัวนี้เรามีแผนการการส่งออกอยู่แล้ว
อืม
การเชือดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นผู้บริโภคไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะวันนี้มีวันพรุ่งนี้จะไม่มีหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรพวกนี้ขอให้ท่านสบายใจได้ว่าสินค้านี่จะมีตลอด
ครับ อ่า
นะคือเราวางแผนทุกปี
ครับ
เราวางแผนปีต่อปีต่อต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเพราะว่าวัวเราก็ผสมไปเรื่อยๆออกมาเราก็จับเข้าขุนทีนี้วัวของเรามันโชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าวัวทั่วไปราคามันตกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
แต่วัวของเราราคามันจะมาตรฐาน นะครับราคามาตรฐาน ผู้เลี้ยงได้กำไร แน่นอนทุกตัวนะครับเพียงแต่จะได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับฝีมือของคนเลี้ยง
ครับ
อันนี้คือคือประเด็นมันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะพัฒนาผู้เลี้ยงเนี่ยให้มันได้ฝีมือใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าเขาตัดเป็นเกรดอยู่แล้วนะครับ เรื่องสินค้าขาดแคลนขาดช่วงอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะผมควบคุมฝ่ายผลิตต้นต้นน้ำอยู่แล้ว
อ่า
วนวิระก็กำลังดูว่าเราจะเอาอะไรออกมาเป็นจุดเด่นในในกับสาธารณชน
ครับ
ส่วนทางภาควิชาการหรือฝ่ายสนับสนุนนี่ผมมีความเชื่อมั่นว่า เวลาพวกเราขออะไรสนับสนุนท่านให้อยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่ามหาวิทยาลัยก็ดีไม่ว่าทางปศุสัตว์ก็ดีอันนี้ก็เป็นความโชคดีของของกลุ่ม อย่างหนึ่งแม้กระทั่งหอการค้าประธานหอการค้าก็ support แม้กระทั่งเรื่องเงินมาให้พวกเราบริหารจัดการช่วย
ครับ
ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็รับรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ท่านก็ยินดีสนับสนุนอะไรประมาณนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ในในเครือข่ายจริงๆเนี่ยเรามีการคัดกรองอย่างที่ท่านประธานพูดแต่ผู้คนที่สนใจนะครับสามารถที่จะมาศึกษาหาความรู้ได้นะครับศึกษาหาความรู้เพื่อเพื่อเตรียมตัวในการที่จะรับท่านประธานก็จะรับเปิดในอนาคตเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในการที่จะคัดมาเนี่ยเพื่อเพื่อเขาเรียกว่าให้มันมีประสิทธิภาพจริงๆในการที่จะผลิตแล้วก็ต่อยอดไม่ให้ขาดตลาดแต่ท่านที่สนใจนะครับอย่างที่ผมนำเรียนว่าอย่างท่านหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมบอกว่ามีน้ำเชื้อนะครับที่เราสามารถบริการให้นะเพราะฉะนั้นเกษตรกรที่มีการเลี้ยงนะครับ วัวอยู่ที่บ้านเนี่ยฮะท่านสามารถไปติดต่อกับบริษัทอำเภอนะครับไปประสานดูว่าวัวของเราขนาดนี้ขนาดนี้มีสามารถที่จะผสมกับ น้ำเชื้อของโคนิลอุบลได้หรือไม่นะครับแล้วก็มาศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับเป็นเบื้องต้นพอเราศึกษาข้อมูลไปสักระยะหนึ่งเราก็จะเริ่มมีความเชี่ยวชาญก็สามารถที่จะมาติดต่อทางท่านประธานเป็นสมัครเป็นสมาชิกมันก็จะเป็นลักษณะว่ามีความพร้อมในการที่จะเข้ามาสู่โครงการนะครับทางภาครัฐภาคปศุสัตว์เองภาคมหาลัยเองเนี่ยพร้อมในการที่จะสนับสนุนเพราะฉะนั้นในอนาคตผมคิดว่าโครงการเรื่องของการเลี้ยงโคนิลอุบลเนี่ย น่าจะต่อยอดไปได้ไกลแล้วก็ตอบสนองในเรื่องของตลาดตอนนี้ที่บอกว่าราคาโคเนื้อมันตกต่ำแต่ถ้าเรามีการเลี้ยงแบบพรีเมียมขึ้นมานะครับเลี้ยงแบบปราณีตเลี้ยงแบบมีคุณภาพก็จะสามารถที่จะอัปเกรดแล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มของการผลิตเนื้อนะครับในการที่จะแปรรูปออกมาได้ครับผม
ก็อย่างที่หลาย ๆ ท่านนะครับได้พูดถึงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นพรีเมียมนะครับสินค้าพรีเมียมของจังหวัดอุบลนะครับโคเนื้อขุนนะนิลอุบลฝากไว้ด้วยนะครับ อันที่หนึ่งเรายังมีสินค้าพรีเมียมอีกหลายตัวที่จะทยอยออกมานะครับ โดยนโยบายของจังหวัดของมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็ ความตั้งใจของกลุ่มต่างๆนะครับงานเกษตรอีสานใต้นะครับวกกลับมาตอนนี้นะครับก็ยังมีเวลาเที่ยวชมอีกนะครับมาเที่ยวชมความสวยงามมารับความรู้ทางวิชาการจากหน่วยงานนะครับของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็กลุ่มที่มีคุณภาพอย่างเช่นกลุ่มเครือข่ายโคเนื้อเนนบุญเนี่ยเป็นต้นนะครับหน่วยงานอื่นๆก็มีความรู้ให้ทุกท่านนะครับเลือกนะครับที่จะมารับความรู้ได้นะครับนอกจากนั้นก็มีเรื่องของการ ชมชิมแล้วก็ช็อปนะครับและการแสดงต่างๆนะครับที่อยู่ภายในงานนะครับครับ
โอ้ยวันนี้ขอบพระคุณทั้งห้าท่านนะครับที่มาให้ข้อมูลกับเราในเรื่องของ โคเนื้อนิลอุบลนะครับขอบคุณท่านสุพจน์รสจันทร์นะครับปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบคุณท่านคณบดีคณะเกษตรศาสตร์ครับดรนรินทร์บุญรามนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์โกวิทบุญเฉลียวนะครับประธานกลุ่มเครือข่ายโคนินอุบลแล้วก็ท่าน สุรศักดิ์วงศรีมีนะครับหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์นะครับรวมถึงท่านอาจารย์วีระ ผาสุขนิดนะครับสมาชิกฝ่ายการตลาดนะครับขอให้ โคเนื้อนิลอุบลแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรนะครับของปศุสัตว์นะครับได้บรรลุตามเป้าหมายนะครับขอบพระคุณทั้งห้าท่านครับขอบพระคุณครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ แนะนำหน่อยครับมีอะไรบ้างครับมาจำหน่าย
เอ่อวันนี้มีไอเนื้อแดดเดียวครับ
อ่าเนื้อแดดเดียวอันนี้เท่าไหร่ละครับ
ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
โอ้น่าทานมาก
ตัวนี้ เนื้อเศษครับ
เนื้อเศษคือยังไงครับ
กิโลละสองร้อยบาทอ่าตัวนี้ทีโบนครับ
ทีโบน
ครับผม
โอ
ตั้วนี้สองร้อยเจ็ดสิบบาทครับอ่าตัวนี้จะเข้ครับ
โอ้ อะไรนะ
จะเข้
อ่าหนึ่งร้อยบาท
จะเข้นี้ ครับผมหนึ่งร้อยบาทนี้จะเป็นเนื้อขาหน้าครับ
ครับ อันนี้ล่ะ
ตัวนี้เสือร้องไห้ครับ
อืม
เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
ครับผม
โอ้โหมีเป็นไม้ไหมครับมีเป็นไม้จำหน่ายไหมครับ
แบบไม้หมดครับ
โอ้เสียดาย
ขายดีครับแบบไม้
ต้องแวะมานะครับต้องแวะมา
ตัวนี้ก็
เอา
สันในครับ
โอ้สันในโอ้